มีคำถามเข้ามานะคะว่าปวดตรงบริเวณท้ายทอยมากนะคะ เวลาหันซ้ายแล้วก็หันขวานะคะ จะมีเสียงดังลั่นอยู่ตรงบริเวณต้นคออยู่เกือบทุกวันเลยนะคะ อย่างเงี้ยเกิดจากอะไรอันตรายไหมแล้วมีวิธีแก้ไขยังไงบ้างนะคะ ค่ะสำหรับคำถามนี้นะคะ อาการปวดตรงบริเวณท้ายทอยหรือว่าช่วงบริเวณต้นคอเนี่ยนะคะ มักจะเกิดขึ้นได้นะคะ โดยสองสาเหตุหลักๆที่มักพบได้บ่อยเลยนะคะสาเหตุแรกก็คืออาการปวดที่เกิดจากกล้ามเนื้อบริเวณคอบ่าเนี่ยนะคะ มีตึงนะคะ กล้ามเนื้อปกติเนี่ยกล้ามเนื้อบริเวณคอบ่านะคะ เขาจะมีจุดเกาะนะคะของกล้ามเนื้อเนี่ยอยู่ที่บริเวณกระดูกต้นคอนะคะ เมื่อกล้ามเนื้อบริเวณคอนะคะ มีอาการตึงมากๆเนี่ยก็อาจจะทำให้การขยับของกระดูกต้นคอเนี่ยนะคะ ลดน้อยลงนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการปวดนะคะ หรือว่ามีเสียงนะคะ เวลาที่เราขยับศีรษะก้มเงยหรือว่าหันซ้ายหรือว่าหันขวานะคะ ซึ่งถ้าอาการปวดเนี่ยนะคะ เกิดจากกล้ามเนื้อเนี่ยโดยมากเราจะมีวิธีการสังเกตง่ายๆก็คือ อันดับแรกเลยนะคะ อาการปวดเนี่ยมักจะสัมพันธ์กับท่าทางนะคะ เช่น อาการปวดอาจจะเป็นมากขึ้นเมื่อว่าก้มหรือว่าเงยหรือว่าหันซ้ายหรือว่าหันขวานะคะแล้วก็เมื่อเราคลำตรงบริเวณกล้ามเนื้อเนี่ยเราจะพบจุดกดเจ็บที่ชัดเจนนะคะ สาเหตุที่สองนะคะที่เรามักพบได้นะคะ ก็คืออาการปวดเนี้ยเกิดจากการที่ตัวหมอนรองกระดูกตรงบริเวณต้นคอเนี่ยนะคะ เกิดการอักเสบนะคะ บวม หรือว่าเคลื่อนออกมาทับตัวรากประสาทนะคะ หรือว่าตัวกระดูกบริเวณต้นคอเนี่ยแหละค่ะ เสื่อมนะคะ ลงมาทับตรงบริเวณประสาททำให้เกิดอาการรบกวนของเส้นประสาทได้นะคะ เพราะฉะนั้นกิ๊กแนะนำว่านะคะ อาการปวดมากขนาดนี้นะคะ ร่วมกับมีเสียงลั่นนะคะ เวลาที่เราขยับศีรษะหันซ้ายหรือว่าหันขวาเนี่ยนะคะ กิ๊กแนะนำว่าเราควรมาพบแพทย์หรือว่านักกายภาพบำบัดอันนี้จะดีกว่านะคะ เพื่อที่จะได้รับท่าออกกำลังกายนะคะ หรือว่าได้รับการรักษาที่ตรงจุดเลยนะคะค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ระบบประสาท อัมพาตพาร์กินสันนะคะ หรือว่านะคะจะมีคำถามเกี่ยวกับระบบกระดูกกล้ามเนื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวกล้ามเนื้ออักเสบนะคะ เส้นเอ็นต่างๆนะคะ ก็สามารถพิมพ์คำถามนะคะ ทิ้งไว้ได้นะคะ ที่เพจ Facebook ของศุลีพรคลินิกกายภาพบำบัดนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้ที่ ไลน์ Official นะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะ คลินิกของเรามีช่องทางติดต่อทั้งทาง YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ ก็สามารถติดตามสาระดีๆนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าจะโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะคะ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ ค่ะ